สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะสำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวนะครับ ตัวละครจากหน่วยศูนย์นะครับ ก็คืออิจิเบะนะครับ หรือว่าเฮียวซึเบะอิจิเบะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจาก สงครามเลือดพันปีใน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ เป็นตัวละครนะครับ สีเขียวนะครับ เป็นตัวละครหนึ่งร่างเลยของหน่วยศูนย์นะครับ ที่ค่อนข้างจะอาบิดูดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขากันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างและกันนะครับ อิจิเบะร่างนี้นะครับ เป็นตัวละครอยู่ในสังกัดของยมทูตหรือว่าหน่วยศูนย์นั่นเองนะ แล้วเขาอยู่ในสีเขียวนะครับสำหรับผู้สังหารให้มาสองเลยนะครับ ก็คือสังหารยมทูตแล้วก็ควินซี่นั่นเองนะครับ สำหรับถ้าไม่ตายนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอ่อนแรงได้นะครับสำหรับตัวนี้ผมได้มาแค่หนึ่งตัวนะ ก็ปลดเป็นค่า เอช พี นะครับ เขาจะเด่นในเรื่องของค่า เอช พี หรือว่าพลังกดดันวิญญาณนั่นเองนะครับ ส่วน soul ที่ให้มาจะเป็นลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาดูรูปแบบการโจมตีนะครับ จะเป็นตัวละครนะครับที่ตี ท่าสีแดงนะครับ หรือว่าตีระยะใกล้นั่นเองเนาะ ดู skill เนาะทุก skill เลยนะครับ จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแรงได้นั่นเองนะครับ มาดูที่เกจเอฟเฟกนะ ตัวนี้มีเกจเอฟเฟกให้ด้วยเนาะเกจเอฟเฟกเนี่ยนะครับ จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความเสียหายค่า skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่า แรงนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ พร้อมกับบวกฮิตค่า skill ให้อีกหนึ่งนะครับ ก็เป็นสองนั่นเองนะ โอ้โห ถือว่าดีนะทำมาดูดีนะครับสำหรับ passive ติดตัวที่ให้มานะครับ มีหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินด้วยนะครับ ก็ทำให้ในการหลบเนี่ยพลิ้วแล้วก็ไกลขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ลดสถานะเหน็บชาด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเอาไปลงด่านบ่อเหน็บชาได้ด้วยนะ มาดูที่ ability นะครับ ability เนี่ยเริ่มต้นนะครับ จะมีเกจเอฟเฟกให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะเป็นหลอดเกจจะเป็นหลอดเนาะ เกจเอฟเฟกให้มาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เกจเอฟเฟกเนี่ยที่พอทำงานเนี่ยก็จะ ช่วยในเรื่องของการลด cooldown นะครับในการชาร์จ skill นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีในเรื่องของเพิ่มแรงดันวิญญาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีเพิ่มนะครับความเสียหายโจมตีแรงนะครับ หรือว่าถ้า skill เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีเกจ rampage มาให้ด้วยนะ อืม อันนี้ถือว่าดีนะ rampage ก็คือเรายิ่งฆ่าศัตรูนะ ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ประมาณนั้น มีเพิ่มขอบเขตถ้า skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถเนี่ย ทำ damage ได้ เยอะขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ เพราะว่า ขอบเขตมันเพิ่มเนาะ เราก็ตีมอนได้เยอะขึ้นนะครับ มีเพิ่มมีท่าโจมตีแรงอีกบวกอีกหนึ่งเหรอ โอ้โห อันนี้เป็นสามแล้วนะ เป็นสามแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นสามแล้ว อี จี บี ถือว่าแรงนะ แล้วก็มีฮิตท่าไม่ตายบวกหนึ่งนะครับ อืม เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้านะครับ ก็ยืดเวลาไว้เนาะ มีในส่วนของการลดค่าพลังป้องกันศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็มี Marauder นะครับ ตรงนี้ไม่สนใจในเรื่องของกดบล็อกค่าโจมตีสีแดงหรือว่าตัวตีระยะใกล้นั่นเองเนาะ สามารถตีพวกกาด barrier ได้นั่นเองนะครับ อ่า ถือว่าบีดีนะ นะครับ เรามาดูในเรื่องของ นี่ครับ ก็คือลิงก์น้ำหอมเวลสิบห้ากับยี่สิบนะครับ ผมใส่เป็นค่า เอส พี นะครับ กับเลือดเต็มนะครับ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับ อิจิเบะ เนาะ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของค่า เอส พี เนาะ ก็จะใส่เป็น ถ้วยชงชานะครับ มีเหยื่อล่อฮอลโล แล้วก็กระต่าย เอ้ย เป็ดทองนะครับ ที่ทำเป็นเกิดใหม่แล้วเนาะ ดาวแดงนะ ก็จะบวกในเรื่องของค่า เอส พี นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ลิงก์นะครับ สาย skill ก็จะเป็นลด cooldown นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีตัวพวกดาวแดง ก็ใส่ได้นะ มันจะมีสอง ออฟนะครับ ก็มีเลือดเต็มด้วยนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ มานะครับ ได้เวลาเอา อ่า อิจิเบ นะครับ ไป ลุยกับด่านน้ำหอมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอบิเขาดีเลยนะนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ก็เราต้องไปลุยกับด่านนี้นะครับ มีเกรดฟงเอฟเฟกต์นะครับ ของดีจัดเลยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราระวังในเรื่องของเอ่อไฟลวกนะครับ ก็ ไม่ได้กันนะครับ ตรงนี้นะ ไปกันอ่อนแรงแทนนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่เกรดเอฟเฟกต์นะ เริ่มต้นเนี่ยจะเห็นเลยนะว่า อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกือบเต็มละ เกือบจะได้ใช้เอฟเฟกต์แล้วนะครับ ก็มาดูในเรื่องของ movement กันก่อนละกันนะว่า step เขาเป็นยังไงเนาะ คิ้วอยู่นะ ในการ dash หรือว่าหลบ ปุ๊บปุ๊บ การโจมตีปกตินะครับ สี่ครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ผู้กันวาดไปนะ skill ที่หนึ่งนะครับ อ่า นะครับ skill แล้วก็มี Vortex นะครับ ผมว่าเป็น Vortex Vortex ม้วนไป อีกทีนึง นะครับ skill ที่สองอ่ะ เฮ้ย skill ที่สอง อ่า เหมือนลูกไฟเลยนะ skill ที่สาม full screen นะครับผม ก็ใช้ผู้การแหละนะครับ เหมือนการป้ายเนาะ ขอดู skill ที่สองอีกที skill ที่สองคล้ายๆโล่หรือไงเลย มา ต้องลองให้เกรดเอฟเฟกต์อะเต็มอะนะครับ damage ถึงจะแบบเวอร์วัง เต็มละ นี่พอเกจเอฟเฟกต์เต็มก็ โหดจัด damage หวือหวานะ <laughs> ตัวนี้เน้นเกจเอฟเฟกต์เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันจะ boost ตรงนั้นเยอะ อันนี้คือเราแม่งโดน เผาไหม้ดิ เอ้ย เอาผมลบก่อน นี่ถ้า immune นะ ถ้า immune ทุกทุกสถานะนะ ตัวนี้แม่งจะ โอ พี จัดเลย แต่ว่ามันจะ ไปอาศัยในเรื่องของเอฟเฟกต์จาก ไอเนี่ยเนาะ เกจเอฟเฟกต์ ระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของบอร์ดเนี่ยผมโดนจะตายแล้วนะ ตุยได้เหมือนกันนะ ไม่ระวัง เดี๋ยวผมขอเก็บเลือดหน่อย อืมถ้าสาม full screen นะ ใช้พู่กันป้ายป้ายนะ เจอ ultimate ลบชื่อแล้วก็สลักชื่อใหม่นะครับ ท่านี้ใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ ผมก็เรียบร้อย นะครับ โอเคครับ ก็หลังจากได้ลองนะครับอิจิเบก็ เป็นตัวละครนะครับที่ damage ดีนะครับ หลักๆเลยเขาจะไปเน้นพวก buff จากเกจเอฟเฟกเป็นหลักเนาะก็เน้นให้เรา ให้เราพยายามเนี่ยทำเกจเอฟเฟกให้เขาเต็มนะ จะได้พวก buff พวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดใครแบบฝีมือดีๆอ่ะนะครับ damage จัดจ้านแน่นอนนะ ผมก็ ยังมี ไปโดนตีบ้างแล้วก็มีไปโดนในเรื่องของเอ่อบอกสถานะ ซึ่งอิจิเบเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ต้านทุกสถานะไงเขาแค่ immune แค่ เอ่อบ่อเหน็บชาเท่านั้นเนาะเราไปบ่ออื่นนี่ก็โดนตุยเหมือนกันนะครับผมหลักๆแล้วตัวนี้จะเน้นในเรื่องของเกจเอฟเฟกต์เนาะเพราะว่าเกจเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะ boost ให้หลักๆเลยนะครับผมตรงนี้เนาะก็เป็นหนึ่งตัวละครนะที่ อาบีดีนะครับ แต่ว่า skill play ก็ต้องดีนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้เกจเอฟเฟกต์ให้มันเต็มแล้วก็มีชีวิตรอดถึงได้ใช้อาบีของเขานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม อ่ะ เออ นะครับ ประมาณปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว อืม ก็ถือว่ายังเป็นตัวที่ดีอยู่ เอาไว้ตีกิวเอาไว้เล่นลงหออะไรก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ต้องรอเวอร์ชั่นหรือว่า ร่างใหม่ๆของเขานะ อาจจะดูดีกว่านี้นะครับ ก็รอติดตามชมกันละกันเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ